สวัสดีครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็ เป็น EP พิเศษนะครับเป็นคำพยากรณ์ที่จะมามอบให้กับ กัลยาณมิตรทั้ง 12 ลัคนาแล้วก็ราศี นะครับว่าหลังจากดาวพฤหัสท่านจะย้ายใหญ่ในวันที่ 8 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 เนี่ย นะครับท่านก็จะโคจรโยกย้ายออกจากราศีกุมนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในราศีมีนเป็นระยะเวลา 1 ปีโดยประมาณนะครับก็คือไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ การย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้นะครับผมก็มองว่าเป็นผลดีต่อทั้ง 12 ลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นท่านเป็นสุภเคราะห์นะครับหรือว่าเป็นดาวบุญใหญ่ เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและก็ปัญญา เป็นเทพเจ้าผู้ที่จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเข้ามาสู่ตัวตน และก็ยังจะพิชิตคอยปัดเป่าสิ่งเลวร้ายหรือว่าข้อกรรมทั้งหลายทั้งมวลด้วยนะครับ และดาวพฤหัสนั้นท่านก็เป็นดาวใหญ่1ใน3ดวงที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตทั้งมวลในระบบสุริยะจักรวาลนี้นะครับหรือที่เรียกกันว่า3ตรีเทพนั่นเอง นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเทพพระเสาร์นะครับเจ้าแห่งความหนักหน่วงก็เป็นเทพเจ้าฝ่ายร้ายนะครับท่านจะดลบันดาลให้เกิดความเครียดความทุกข์ใจอึดอัดใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอกมันจะระเบิดนะครับถ้าเทพเจ้าองค์นี้ ได้ขึ้นเสวยนั่งบนบัลลังก์นะครับโชคชะตาของเราสรรพสัตว์ทั้งหลายก็มักจะเดือดร้อน เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมานะครับข้อคำทั้งหลายที่เคยสั่งสมเอาไว้ก่อเก็บเอาไว้ในอดีตก็จะเริ่มวนเข้ามาเช็คบินเข้ามา ส่งผลนะครับอะไรที่มันไม่ควรจะเกิดมันก็มักจะเกิดเหตุเล็กๆเนี่ยไม่ควรที่จะบานปลายมันก็มักจะบานปลายกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา และอีกดวงหนึ่งก็คือเทพพระราหูนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความลุ่มหลงแล้วก็มัวเมานะครับเป็นเทพเจ้าผู้หลอกล่อหลอกลวงชักจูงชักใยชักนำอยู่เบื้องหลังให้เข้าสู่อบายมุขอบายภูมินะครับ คือพระราหูเนี่ยท่านเป็นเงานะท่านเป็นหมอก ไม่มีตัวตนหรอกดังนั้น ท่านก็จะไม่สามารถทำร้ายเหล่าสรรพสัตว์ได้โดยตรงแต่ว่าท่านจะมีผลต่อทางความคิดนะครับกับสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญานึกคิดมีความโลภมีความอยากมีความหลงความรักและก็ความเกลียดชังต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเป้าหมายของท่านดีนักแลนะครับ ก็ถือเป็น1ใน2ของเทพเจ้าฝ่ายร้ายเนาะ แล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือ ดาวพฤหัสนะครับอย่างที่ได้บอกนะก็เป็น ดาวฝ่ายดีนะครับเป็นผู้ที่จะมาเปิดประตูบุญนะครับเปิดประตูแห่งโชคชะตาให้กับทั้ง12ลัคนาและก็ราศีท่านจะเปรียบเสมือนแสงแดดในยามหนาวเสมือนสายฝนในยามแล้งแล้วก็เป็นสายลมในยามร้อนนะครับเป็นเทพเจ้าผู้ที่ สร้างความโชคดีแล้วก็โอกาสให้นะครับเป็นแสงสว่างสีขาวนวลคอยสาดส่องปัดเป่าเคราะห์ร้ายเคราะห์เวรเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งมวลให้กับเจ้าชะตา เป็นเทพเจ้าผู้ใจดีนะครับเป็นโพธิสัตว์ผู้ที่มากด้วยบารมีแล้วก็โอบอ้อมอารีสามารถคุ้มครองภัยให้แก่เจ้าชะตาได้นะครับหรือแม้แต่สามารถเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตจากร้ายให้กลายเป็นดีนะครับก็ได้เช่นกันนะปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยแย่กันทุกคนเลยนะลำบากยากเข็ญกันไปทุกหัวระแหง พระเสาร์ขึ้นเสวยนั่งบนบัลลังก์เป็นเกษตราธิบดีมีอิทธิพลส่งผลหนักหน่วงมาก อีกทั้งในช่วงจังหวะนั้นนะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเทพเจ้าองค์เดียวที่จะเข้ามาคานอำนาจซึ่งกันและกันเนี่ยก็โคจรอยู่ในจุดที่มันอ่อนแรงอ่อนฤทธิ์นะครับสาดแสงทอส่องมาไม่ถึงเงาของพระเสาร์ด้วย ทำให้คนดีนั้นอยู่ยาก ความยุติธรรมก็จางหายเล่นพรรคเล่นพวกใช้อำนาจข่มเหงกดขี่ไม่มีความเป็นธรรมนะครับความจริงก็จะถูกกลบคนดีจะถูกอุ้มหายนะอยู่ยากต้องหลบหนีเข้าป่า ก็ไม่ต้องเข้ามาสนโลกไม่ต้องเข้ามายุ่งกับสังคมถึงจะอยู่รอดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าบัดนี้นะตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ปี 2565 เนี่ยเป็นต้นไป ดาวพฤหัสเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ในด้านดีมากด้วยบารมีแล้วก็วาสนานะครับ ท่านก็จะขึ้นเสวยนั่งบนบัลลังก์นะเข้ามาคานอำนาจของพระเสาร์ ความดีจะปรากฏความอยุติธรรมจะจางหายถึงแม้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแต่ว่าสุดท้ายคนดีจะเริ่มสู้เริ่มเข้ามารวมพลังกันคนชั่วบ้าอำนาจ จะไม่มีทางทำชั่วได้เหมือนเดิมนะครับใครทำผิดก็จะเห็นว่าเป็นผิดใครทำถูกก็จะต้องเห็นว่าเป็นถูกไม่ใช่ผิดเป็นถูกหรือถูกเป็นผิดเหมือนช่วงที่ผ่านๆมานะครับความผิดพลาดทั้งหลายจะถูกชำระล้างนะให้ได้หายใจให้ได้หายคอให้ได้เห็นโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ฉะนั้นจากนี้ไปก็ขอให้ใจสู้เข้าไว้นะครับพยายามคิดดีทำดีสร้างบารมีส่ง เสริมอำนาจให้กับดาวพฤหัสให้มากๆนะครับชีวิตจะได้ยิ่งสำเร็จดังตั้งใจหวังได้เร็วแล้วก็พ้นเคราะห์พ้นภัยกันเสียทีนะครับ เอาก็มาแยกย่อยออกเป็นลัคนาเป็นราศีดูกันนะครับว่าแต่ละลัคนาและก็ราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ดาวพฤหัสท่านโยกย้ายเรือนกันนะครับ ชาวกุมภ์นะครับสำหรับชาวกุมภ์นั้นดาวพฤหัสท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความโชคดีนะครับ ก็เป็นดาวมหาโชคมหาลาภอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าท่านก็เป็นตัวแทนของโชคลาภและก็เงินทองของชาวกุมนั่นเองนะครับ ในวันที่ 8 เมษายน 2565 นะครับ เทพพระพฤหัสท่านจะขึ้นเสวยนั่งเป็นเกษตราธิบดี อยู่บนบัลลังก์ในเรือนการเงินนะครับ ท่านก็จะคอยอำนวยอวยพรโชคให้เจ้าชะตา มีความมั่งมีสีสุขมีกินมีใช้มีเงินมีทองหมุนใช้ได้คล่องมือนะครับ เอาเป็นว่าจะโดดเด่นมากในเรื่องเงินเงินทองทองนะ หรือว่าพวกรายได้รายรับผลประโยชน์ใดๆก็ตาม นะครับที่เจ้าชะตาพึงจะได้รับมาเทพพระพฤหัสท่านก็จะอำนวยอวยโชคให้นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้กับชาวกุมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาดาวพฤหัสท่านก็ ไม่ได้โคจรเสียแต่อย่างใดนะก็ต้องบอกอย่างนี้ถึงแม้ว่าบางช่วงบางจังหวะ ก็อาจจะมีฝืดๆติดๆอยู่บ้างในช่วงที่ ดาวพฤหัสนั้นท่านมีการพักองศาหรือว่าท่านอยู่ใน องศาในช่วงโคจรที่อยู่ในเรือนของพระเสาร์นะครับ ช่วงนั้นก็อาจจะบริหารรายจ่ายกันเป็นพลวันอยู่พอสมควรนะครับแต่ถึงกระนั้นก็สามารถผ่านมาได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรนะเพราะว่าก็มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะครับมีคนคอยหนุนคุณอยู่ ดาวพฤหัสนั้นเปรียบเสมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับภูมิความรู้ความสามารถ ของเจ้าชะตาเองนะครับและข้อดีของดาวพฤหัสก็คือ ท่านเป็นพระท่านเป็นนักบวชนะครับก็เลยไม่ค่อยที่จะมีศัตรูคู่อาฆาต ถึงแม้อาจจะมีเบียดเบียนกันอยู่บ้างแต่ ก็ไม่ถึงกับแตกหักอะไรกันนะครับ ดังนั้นชีวิตของชาวกุมเนี่ย จะมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้โชคคอยหนุนคอยผลักส่ง นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อยู่เนืองๆหรือแม้แต่จะรวยก็รวยเพราะความรู้ความสามารถส่วนตัวนะครับยิ่งมีความรู้เฉพาะทางมากแค่ไหนนะ ยิ่งจะสามารถนำมาใช้นำมาดัดแปลงในการสร้างงานได้มากเท่านั้นต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าช่วงปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยดาววาสนาท่านไปถูกกักตัวอยู่ในเรือนพันธุ นะครับคือทำอะไรมันก็ ทำได้ยากไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงมากนักสักเท่าไหร่ส่วนดาวพฤหัสเองท่านก็ตกอยู่ในเรือนวินาศอยู่ในเรือนของพระเสาร์นะครับ มันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องแบกรับภาระมีค่าใช้จ่ายมากหรือไม่ก็ รายรับที่หาเข้ามามันไม่ทันกับรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไปนะครับมีเหตุให้เกิดปากเสียงกับคู่ครองกับหัวหน้ากับเจ้านายหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือว่าญาติฝ่ายพี่เองก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่นะครับ คือดาววาสนาน่ะ ท่านค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังแถมดาวธาตุลมไปอยู่ในเรือนของธาตุดินจะทำอะไรมันก็ค่อนข้างจะดิ้นยากครับมันเหมือนโดนมัดมือมัดเท้านะจะสู้กับใครเถียงกับใครส่วนมากเจ้าชะตาเองก็มักจะตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเสียเปรียบอยู่เสมอ นะครับ จะทำอะไรจะลงทุนอะไรหรือขยับขยายอะไร มันก็ยากติดขัดเรื่องทุน ติดขัดเรื่องผู้สนับสนุนนะครับ ติดขัดเรื่องผู้ที่เห็นด้วยเห็นคล้อยเห็นตาม มีแต่คนเห็นแย้งไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ก็เริ่มที่จะมีสัญญาณดีๆเข้ามาส่งเข้ามาให้ได้เห็นบ้างแล้วตั้งแต่ช่วง ปลายปี 64 เนี่ยเรื่อยมานะครับ ดาวพฤหัสท่านเข้ามาทับลัคนาจุดเกิด เริ่มที่จะมีโอกาสเริ่มที่จะมีลู่ทางดีๆเข้ามาให้ได้เห็นแล้วนะครับ เริ่มที่จะมีช้อยมีทางเลือกเข้ามาให้ได้เลือกเป็นโอกาสให้ได้ตัดสินใจ นะครับ แต่ก็ยังถือว่า ยังดีไม่สุดนะ เพราะว่าดาววาสนาก็ยังคงถูกกักตัวอยู่ในเรือนพันธุ นะครับ ปลายมีนาเข้าเมษานะจะเป็นช่วงจังหวะ เกิดจุดเปลี่ยนใหญ่ในชะตาเลยนะครับ30 มีนาปี 65 พระราหูดาววาสนาจะถูกปลดปล่อยได้เป็นอิสระออกโบยบินไปตามฝันเนาะ8 เมษายน 65 ดาวพฤหัสเทพเจ้าแห่งโชคลาภขึ้นเสวยบัลลังก์ในเรือนการเงิน ก็จะถือเป็นช่วงก้าวหน้าของชีวิตนะครับเทพพฤหัสท่านได้เข้ามาเปิดประตูเงินประตูทองให้แล้วต่อจากนี้การเงินก็จะไม่ติดขัดนะครับการงานจะไหลลื่น จะได้เดินทางนะจะได้ ตั้งหลักปักฐานลงทุนจะได้ทำงานตามที่ตัวเองนั้นอยากจะทำแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันก็จะเป็นงานที่เจ้าชะตานั้นทำได้ดีซะด้วยนะ จะติดจะต่อจะค้าจะขายจะลงทุนหรือว่าดิวธุรกิจทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ และความสำเร็จต่างๆที่พึงจะเกิดขึ้นมานั้นต่างก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับการอุปถัมภ์อุ้มชูและก็ผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่ เขามีโอกาสสูงกว่าเขาอาวุโสกว่าเขามีอำนาจบารมีสูงกว่าเจ้าชะตานะครับ ดาวพฤหัสนำหน้าลัคนานั้นจะเปรียบเสมือนชีวิตมีผู้ใหญ่คอยนำทางนะครับ มีผู้ใหญ่คอยดึงคอยจูงมือพาไปสู่ความสำเร็จ พาไปหาพาไปเจอโอกาสดีๆนะครับที่กำลังจะมีเข้ามาในชีวิต อีกทั้งดาวพฤหัสก็เปรียบเสมือนบุญเก่าบารมีเดิมด้วยนะเมื่อพฤหัสมาเป็นเกษตราธิบดีนำหน้าลัคนานั้นก็เปรียบดังเจ้าชะตามีเป้าหมายในชีวิตเกิดขึ้นนะครับมีเส้นทางมีช่องทางในการ ที่จะนำพาตัวเองนั้นไปสู่เป้าหมายนั้นๆเปรียบดังมีแผนที่ชีวิตไว้ใช้ในการเดินทางนั่นแหละครับ บางทีนะการจับพลัดจับผลูในช่วงที่ผ่านมาจู่ๆคุณก็อาจจะได้ไปเจอกับโอกาสดีๆเข้าให้ก็ได้นะครับอาจจะไปเจอคนที่เขามีช่องทางมีลู่ทางไปเจอสังคมดีๆที่จะสามารถ นำพาตัวคุณเองนั้น ต่อยอดก้าวไปได้อีกระดับหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนอกจากนี้ดาวพฤหัสก็ยังเล็งไปยังเรือนมรณะด้วยนะครับ นั่นก็จะหมายความว่าเจ้าชะตานั้นจะมีโอกาสนะครับ จะได้โชคจะได้ดี ชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลังจากเกิดการสูญเสีย เกิดการพลัดพรากหรือว่าจากรานะครับ หรือว่าออกเดินทางไกลด้วยนะครับ และการพลัดพรากจากราสูญเสียเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายถึงเรื่องของการตกการตายซะทีเดียวเนาะแต่มันยังหมายรวมไปถึงการจบจากสิ่งหนึ่ง หรือว่า มีความจำเป็นต้อง move on เดินออกจากสิ่งหนึ่งไป จะด้วยเหตุผลบางประการก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะ ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ไม่เป็นการผูกมัดผูกติดตัวเองอยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่มันไม่มีการพัฒนาหรือว่าที่มันไม่ดีนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะ และการย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้นะครับ นอกจากเรื่องงานแล้วก็เงินจะดีแล้วนะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะดีตามนะครับ คนโสดก็จะเจอคู่เจอคนถูกใจนะ อาจจะเจอเด็กเข้ามาติดพันด้วยก็ได้นะครับ หรือแม้แต่ด้วยเสน่ห์ที่คุณมีที่มันเปล่งประกายออร่าออกมาเนี่ยนะครับ ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะดึงดูดผู้คนให้เข้าหาทั้งเพศเดียวกันทั้งต่างเพศเลย และที่สำคัญนะคุณจะสามารถได้รับโอกาสดีๆจากสังคมเหล่านั้นเข้ามาด้วย หรือว่าผู้คนที่เขาเข้ามาหาคุณเขาก็เข้ามาพร้อมกับโอกาสดีๆด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นว่าภาพรวมๆเลยนะ ดาววาสนามาเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนสหัชชะเล็งลงมายังเรือนสุภานะครับ แล้วก็เทพพระพฤหัสก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงิน เทพพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศนะครับ ก็มีโอกาสจะได้เดินทางไกลนะครับ หรือไม่ก็เดินทางบ่อยเปลี่ยนที่ไปเรื่อยไม่ค่อยอยู่กับที่นะ มีงานเข้ามาให้ได้เลือกเยอะขึ้นนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูผู้หญิงจะให้โชคนะครับ รายได้จะดีมากเลยทีเดียวนะ และจะยิ่งได้ดีมากกว่านะครับ หากคุณเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงไม่ยึดติดอยู่กับของเดิมๆสิ่งเก่าๆ พยายามปล่อยสมองให้มันโล่งนะครับ เปิดรับความรู้ใหม่ๆเข้ามาพิจารณาเข้ามาย่อยเข้ามาสังเคราะห์ อย่าไปจมปลักอยู่กับสิ่งที่มันเครียดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่ มันเฝ้าแต่คอยทำให้คุณทุกข์ใจนะครับ ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวบุญนะเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ที่โคจรเข้ามาไหลเข้ามาคุ้มครองดวงชะตาคุณ จากวันที่8 เมษายนยาวไปจนถึงปีหน้านะครับ ชาวกุมคือ number one นะผมบอกอย่างนี้เลยนะ อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะครับ นี่คือนาทีทองของแท้ของพวกคุณนะครับ ขอให้รีบกอบรีบโกยเนาะ ความปังนั้นจะไม่ดังอยู่แค่ปีเดียวนะผมบอกไว้ก่อน ไอ้ความโดดเด่นแล้วก็รุนแรงเนี่ยมันก็ยังจะดีต่อเนื่องสะเทือนอย่างน้อยไปอีก3 ปีนะครับ ดังนั้นชาวกุมท่านไหนนะที่ยังไม่มีอะไรเลยในชีวิตเป็นชิ้นเป็นอันสักที นะครับควรจะตั้งเป้าหมายได้แล้วนะมกรากุมภามีนาควรจะมีเป้าหมายได้แล้วนะครับ ว่าตัวเองนั้นจะอะไรยังไงกับชีวิตดีนะ อยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้มั่นเอาไว้ในเป้าหมายนะครับ แล้วมาเริ่มลุยกันที่เมษาได้เลยนะ ขอให้ตั้งใจไม่เกิน 3 ปี จากคนที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนมีฐานะมีทรัพย์มีสินอยู่ภายในครอบครองนะครับ หรือแม้แต่คนที่มีฐานะอยู่แล้วนะจะยิ่งร่ำยิ่งรวยขึ้นไปอีกนะครับ มีธุรกิจขยับขยาย การค้าการขายเติบโตนะ ความรักความสัมพันธ์เองก็จะดีนะครับ คบหาดูใจกับใครก็มักจะเข้ากันได้อยู่กันยาวนาน จนมันมีความมั่นคงยกระดับความสัมพันธ์สามารถ สร้างครอบสร้างครัวได้เลยภายใน 3 ปีต่อจากนี้ไปนะครับ เอาก็คงจะฝากกันเอาไว้ตรงนี้เลยเนาะกับชาวลัคนาราศีที่ <laughs> ดวงดีอันดับหนึ่งแห่งปีนะครับ โอ้ยพูดมาก็อิจฉานะ ถ้าจะไปขอย้ายลัคนามาอยู่กับชาวกุมเนี่ย มันจะทันหรือเปล่านะครับเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมแพงไหม เอาอิจฉานะครับ ก็อย่าลืมทำบุญเสริมบารมีให้กับตัวเองก็แล้วกันเนาะดาวพฤหัสท่านเป็นดาวบุญท่านเป็นโพธิสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะคิดอะไรก็ตาม ขอให้เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมนะครับ ชีวิตจะยิ่งรุ่งยิ่งเรืองได้ดิบได้ดีขึ้นไป แต่หากทำตรงกันข้ามนะ ผิดทำนองคองธรรมนะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะดีช่วงแรกแหละ แต่ว่ามันก็จะเป็นทุกขลาภนะครับ ก็ฝากเตือนใจกันเอาไว้ ขอให้ชาวกุมทุกท่านโชคดีนะครับ 8 เมษายนปี 65 ไปจนถึง 19 เมษายนปี 66 คือนาทีทองของแท้ของชาวกุม สวัสดีครับ